สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ ก็วันนี้มาดู P365 กันเหมือนเดิมนะครับ กระบอกที่ผมใช้งานประจำนะครับ ก็ อย่างแรกเลยก็ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ปลดแมกกาซีนทิ้งนะครับ เคลียร์ว่าไม่มีลูกอยู่ในรังเพลิงแน่ๆนะครับ สไลด์ค้างนะครับ ของผมจะเคลียร์แบบนี้นะ แล้วแต่ว่าใครเคลียร์ยังไง บางคนก็จะเคลียร์แบบว่าดึงสไลด์แบบจึ๊กๆๆเลย สัก3ครั้งหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เขา แต่ว่าของผมจะเช็คให้มันชัวร์ๆโดยการที่ว่า ขึ้นสไลด์ค้างนะครับ แล้วก็ดูลูก ดูแล้วอ่ะผมดูแล้วว่าตาเปล่าอ่ะมองดูแล้วว่ามันไม่มี แต่บางทีมันอาจจะหลุดลอดสายตาไปได้ เพราะฉะนั้นเอานิ้วจิ้มครับ แต่เวลาเอานิ้วจิ้มเนี่ย นิดนึงนะ มืออย่าไปโดนไอ้นี่นะพี่น้อง อย่าไปมืออย่าไปโดนไอ้ คันปลดสไลด์นะ นิ้วหักเลยนะพี่น้องมันแรงมากนะ ไม่หักอาจจะเจ็บได้นะ ผมจะเคลียร์วิธีนี้นะครับ แล้วก็ ลั่นไกทิ้งนะครับ ผมจะ ไม่ขึ้นลำค้างไว้ มีลูกหรือไม่มีลูกก็ไม่แล้วแต่นะครับ ผมจะไม่ขึ้นลำค้างไว้ บางคนเขาก็เวลาเคลียร์ลูกเนี่ยเขาเคลียร์ว่าไม่มีลูกในรังเพลิงแล้ว แต่ว่าเขาจะขึ้นลำไว้แล้วก็เข้า safe ผมก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นทำไม เพราะว่าเวลาถ้าจะใช้งานจริงๆมันก็ต้องขึ้นลำอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะไม่เคลียร์ค้างไว้แล้วไม่เหนี่ยวไกเล่นนะครับ อ่ะโอเค ก็ ดู P365 ผมนะครับ ที่กระบอกที่ใช้งานปัจจุบันนี้ ก็มีพี่น้องเรามีบางคนที่รู้จักกันเพื่อนๆผมนี่แหละ ที่ทำงานด้วยกันก็ บางคนก็บอกว่า เขาเห็นผมพก เป็นซองพกนอกอะนะ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูครับ เวลาผมพกนอกเวลาทำงานนะครับ เลอะอะไรก็ไม่รู้ แต่ไข่เด็ก มันทำความสะอาดง่ายนะ สมมุติว่าเลอะอะไรเงี้ยทำความสะอาดง่าย ก็เห็นผมพกแบบนี้ ก็บางคนนะถามผมครับ ใช้ปืนอะไรอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย ใช้ปืนอะไรมัน ทำไมมันคล้ายๆ365แต่ว่า เขามองว่ามันไม่ใช่ ด้วยความ ยาวของตัวสไลด์ด้วยนะครับ แล้วก็ด้ามใหญ่กว่าเดิม นะ ซึ่งด้ามมันก็เป็น Wilson Combat แล้วนะครับ แล้วปิดอย่างเงี้ยคือ ก็ดูไม่รู้ว่ามันเป็นปืนอะไร นะ ผมก็ดึงให้ดู ว่า พอดึงให้ดูแล้วบางคนก็ยังไม่รู้อีก บางคนก็ยังแบบยังงงๆ มันเหมือน P365 นะ แต่ว่ามันไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกมันก็365แหละครับ ก็คือ P365 เลย แต่ว่า ผมทำเยอะพี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือ1ผมเปลี่ยน Wilson Combat นะครับเพื่อให้การ จับปืน grip ปืนถนัดขึ้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนไก ติด comp ทุกวันเนี้ยผมมองว่าโอเคเลยนะแล้วก็การแต่งอีกหลายๆอย่างขัดสไลด์ด้วยอะไรด้วยแล้วก็ขัดสไลด์ขัดตรง comp ด้วยให้มันเข้ากัน นะครับ นิดหนึ่ง ก็ คือผมเป็นคนชอบความที่มันเป็น unique ที่เราสามารถทำได้เองโดยไม่ต้อง ไป เสียเงินอะไรมากมายนักนะครับ สาเหตุที่เปลี่ยนด้ามวิลสันนะครับที่เปลี่ยน frame Wilson เพราะว่าเปลี่ยนเป็น XL เพราะว่าผมชอบในลาย sunburst ของเขานะครับของวิลสันแล้วก็จับถนัดจริง นะครับผมจับแล้วรู้สึกว่าโอเคเลยถนัดมากนะครับแล้วก็ ติด comp มา พอติด comp มาเนี่ยล่าสุดผมไปทดสอบยิงแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่า มันแม่นขึ้นนะแล้วก็ยิงระยะไกลได้ดีขึ้น ผมไม่รู้ว่าแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับอันนั้นคือ ตัว ขาตั้งกล้องอะไรไม่ได้เอาไปแล้วก็ ไมค์แยกอะไรเงี้ยไม่ได้เอาไปเลยก็คือกะว่าไปยิงซ้อมตามวงรอบนะครับก็แค่นั้นในแต่ละเดือนที่ผมจะไปก็คือประมาณ อย่างน้อยๆเดือนละครั้งที่ ไปยิงที่สนามนะครับ ไป ฝึกทักษะ ของเราเองไม่ให้มันขึ้นสนิมนะครับไม่ให้ทักษะเรามันอ่อนลงไปอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมชอบพูดบ่อยๆ ฝึกไว้ไม่ได้ใช้งานดีกว่าจะใช้งานแล้วตื่นเต้น ผมดูคลิปของอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์เขา เป็นครูนะครับอาจารย์ท่านหนึ่งแล้วก็เขาสัมภาษณ์ กับอีกคนหนึ่งที่อยู่ในสนามเขาพูดเลยเขาบอกว่าสมัยตอนที่เขาใหม่ๆนะสำหรับ แขกรับเชิญของอาจารย์นะครับ เขาบอกเลยว่า ตอนที่เขาได้ปืนใหม่ๆเขาบอกว่าเหตุเกิดเนี่ยเวลาโจรเข้าบ้านเขาอ่ะเขาขึ้นสไลด์ไม่ได้เขาบอกเขาขึ้นเนี่ยเขาขึ้นสไลด์เนี่ยคือปกติอ่ะมันขึ้นง่าย เมื่อกี้เคลียร์ปืนแล้วนะครับ เขาขึ้นอ่ะปกติอ่ะขึ้นง่ายๆเลยครับขึ้นได้นะขึ้นได้เลย แต่พอเวลามีเหตุการณ์จริงๆอะดรีนาลีนมันหลั่ง ปึ๊บเนี่ยเขาบอกเขาขึ้นเนี่ยขึ้นแบบ ขึ้นยังไงมันก็ขึ้นไม่ได้อะเขาบอก มันไม่มีแรงที่จะขึ้นสไลด์เลยอ่ะ เขาพูดอย่างนั้นนะครับซึ่งผมเข้าใจนะผมเข้าใจตรงนี้จริงๆว่า มันเป็นแบบนี้จริงๆไอ้การที่สมมุติว่าเวลาเราตื่นเต้นอ่ะแล้วมันขึ้นไม่ได้อ่ะมันเป็นจริงๆพี่น้องมันไม่ได้พูดเล่นนะครับคนเราอ่ะถ้าไม่เจอตรงนั้นอ่ะหรือ บางทีผมไปคุยกับคนขี้คุยที่แบบว่า เขาบอกว่าเขาทำได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย พี่น้อง ผมบอกเลย ชั่วโมงนั้นน่ะถ้าคุณไม่เจอเหตุการณ์อย่างนั้นน่ะ คุณไม่รู้หรอกว่ามันทำไม่ได้จริงๆนะครับยิงอ่ะผมบอกเลยว่าระยะ5เมตร10เมตรคุณยิงไม่โดนหรอก ผมบอกเลยคุณยิงไม่โดน นะครับถ้าเกิดถ้าคนที่ไม่ได้ยิงปืนไม่ได้ซ้อมปืน นานๆนะครับไม่โดนยังไงก็ยิงไม่โดน คนที่ไม่ได้ซ้อมนานๆนะขนาดปั้นเป้านะค่อยๆเหนียวยังไม่เข้าเลย แล้วความที่ อะดรีนาลีนหลั่ง นะครับตื่นเต้นความตื่นเต้นผมใช้ว่าความตื่นเต้นตรงนั้นแล้วกันนะ ยิงไม่ได้แน่ๆนะครับ เมื่อกี้ผมขึ้นสไลด์ไปนะครับผมขอเช็คอีกรอบนึง นะครับไม่มีนะ ผมเหนี่ยวไกทิ้ง ไม่มีแม็กแล้วนะครับแล้วก็เราใช้ปืนตัวนี้มาคุยกันนะ ไอการที่ผมติดคอมเนี่ยตอนนี้คือตอนแรกเลยปัญหามันก็คือว่า สมมุติถ้าเราพกนายโอเคแนบเนียน365วันตามชื่อรุ่นมันนะครับแนบเนียนจริงอันนี้ผมพูดสำหรับคนที่มีปืนกระบอกเดียวนะคนที่ไม่มีกำลังที่จะไปซื้อปืนเพิ่ม หลายๆกระบอกนะผมพูดถึงคนที่ กำลังน้อยแล้วกัน แบบผมนะเอาอย่างเงี้ย ผมคิดว่า เวลาเราพกแล้วเนี่ยเฟสโชว์พี่น้อง เฟสโยยังไงมันก็ต้องให้มาดูหน้าเกรงขามไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราพกเป็น เดี๋ยวผมเอาซอง ไซส์เดิมให้ดู เนี่ยถ้ามันเป็นไซส์เดิมแบบนี้ เนี่ยนะครับ ระยะห่างกันเยอะ เนี่ยนะพี่น้อง มันก็ทำให้ดูไม่น่ากลัวไม่น่าเชื่อถือ นะครับเวลา ออกตรวจเวลาอะไรแบบนั้น ถ้ามันกระบอกใหญ่ดูแล้วมันกระบอกใหญ่ก็คือปืนผมเคยได้ยินคำพูดที่ว่า เฮ้ยปืนอะไรวะกระบอกนิดเดียวเอง กระบอกนิดเดียวเนี่ยแล้วเขาไม่พูดอะไรต่อคือผมรู้ในใจเขาแล้ว ว่า ปืนอะไรวะกระบอกแค่เนี้ยจะยิงได้เปล่าวะ จะยิงตายเปล่าวะบางคนนะเขาไม่รู้เรื่องเลยนะไม่รู้เรื่องเลยนะแบบบ้านๆเลยนะคือเขาเห็น365เนี่ย ที่แบบธรรมดาธรรมดา แค่เนี้ยระยะแค่เนี้ยนะครับ เขาพูดเลยบอก อันนี้มันยิงคนตายป่ะพี่ เพราะว่ามันคือกระสุน9 มม 9 มมคืออะไรอ่ะ โอเคมันก็ต้องนั่งคุยไปอีกว่ากระสุนมันมีกี่ชนิดแล้วถามว่าไอ้คนที่แบบว่าสมมุติว่าเมายาอะไรอย่างเงี้ยมองไม่รู้แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยเอาโอเคผมเชื่อนะคนที่คอมเมนต์มาบอกว่า ถ้าเจ้าหน้าที่สายตรวจอันเนี้ยควรจะ conceal อย่างเดียวนะครับ conceal carry อย่างเดียวแต่ถ้า หรือว่าเป็นปืนสำรองอะไรแบบนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าจะต้องใช้เป็นประจำ ก็ควรจะให้มันเป็น compact ขึ้นไปซึ่ง เวลาติด comp แล้วเนี่ยมันเท่ากับไซส์ compact เลยนะครับ เท่าเลยแหละเดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับ อะไรดีอะก๊อก17แล้วกัน ก็คืออัตราส่วน1 ต่อ 1อ่ะก๊อก19ครับผมพูดผิดเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับก๊อก19นะ เท่ากันเลย เนี่ยก็คือ compact แล้วพี่น้อง ถ้าใส่ comp แล้วอะนะ มันก็เท่ากับ compact แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาพกอะไม่ต่างแล้วนะครับเพราะฉะนั้น face show ไม่ต้องห่วงแล้วก็ความรู้สึกผมมองว่ามันยิงแม่นขึ้นในระยะไกลขึ้นได้มากขึ้นนะครับดีกว่าเดิม ครั้งที่แล้วที่ผมไปทดสอบยิงมาผมรู้สึกว่าโอเคนะ มันเข้ากลุ่มดีแล้วก็ X เยอะในระยะ10 เมตรขั้นต่ำเลยนะผมตั้งเป้าที่10 เมตรเลย แต่ว่าผมยังไม่ได้ลอง เพจเหล็กสุดสนามเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะลองกับเพจเหล็กสุดสนามอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างก็ คลิปนี้มาบอกกล่าวพูดคุยแล้วก็เราไม่ได้พูดถึงเรื่องปืนกันนานละนะครับ ก็ถ้าเกิดถ้าสนับสนุนช่องเราซองไข่เด็กเรา สั่งกันได้นะครับมีทั้งใน Shopee แล้ว ก็จะทักมาส่วนตัวกับผมได้พูดคุยได้ด้วยนะครับจะได้บอกรายละเอียดได้อะไรได้นะครับก็ยินดีทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมาดูกันตรงนี้ว่าโอเคลำกล้องมันยาวขึ้นลำกล้องมันเท่าเดิมครับแต่ว่าคอมอ่ะมันก็ช่วยประคองลูกให้ออกไปดียิ่งขึ้นแล้วก็1แรง recoil ชัดเจนครับพี่น้อง แรง recoil น้อยกว่าชัดเจนซ้ำ ลูกใหม่ได้เร็วขึ้น แล้วก็ พอมันซับแรง recoil แล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่า มันยิงสนุกขึ้นกว่าเดิม สมมุติว่าของเดิม365เนี่ย ยิงแล้วมันสเปซสปะ แรง recoil มันขึ้นสเปซสปะมันไม่ได้ขึ้นตรงๆหรือว่าลงข้างล่างหรือว่าซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวาอย่างเดียวมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นคือบางทีมันก็ไปซ้ายบางทีมันก็ไปขวาบางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ อะไรของมันคือมัน แรง recoil มันไร้ทิศทาง แต่พอใส่ comp แล้วอ่ะแรง recoil มาอยู่ในทิศทางเดียวสมมุติว่ามันเด้งขึ้นมันก็จะเด้งขึ้น อยู่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่า มันก็มีหลายจุดเนาะที่ 1ตรงนี้นะครับ2ตรงนี้2ข้างนะครับแล้วก็3ข้างบนเพราะนั้นเนี่ย มันก็จะซับแรง recoil ได้ดีผมคิดว่า ตอนนี้ผมพกเนี่ยทุกวันเนี่ยผมก็ใส่ เป็นตัว comp นะ ใส่เป็นตัว comp พก แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มชินกับการพกในที่มี comp ละแรกๆผมบอกเลยว่าไม่ชินนะครับคราวนี้เนี่ยซองที่ทำผมทำซองมา อันนี้ผมทำใช้เองไม่ได้ดีไซน์อะไรมากมายนะผมก็ เลยทำเป็น มดวิงไว้เพื่อเอาไว้ดันให้ด้ามมันแนบชิดลำตัวจะได้ไม่ประเจิดประเจ้อมากมายนักนะครับก็โอเคคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวคิดเรื่องอะไรออกแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาคุยกันแล้วก็เดี๋ยว อาจจะมีทดสอบยิงระยะไกลกันนะครับแล้วก็ดูว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับคอมตัวนี้นะ วันนี้มาพูดถึงข้อดีนะครับ ข้อเสียผมก็เจอบ้างแต่ผมคิดว่าข้อดีมันลบข้อเสียได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็เรื่องอัปเดตเรื่องราคากระสุนด้วยนะครับจากที่พี่น้องเราถามมานะครับโอเคครับขอบคุณมากๆครับจาก Freedom Gun Thailand Channel ครับ